สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็กลับมากับการรีวิวสกุชชี่ทำเองที่เดียขายนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะ สามารถทักไลน์เดียมาได้เลยนะคะ เดียจะทิ้งไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะสำหรับการรีวิวสกุชชี่ที่ทำเองนะคะ ก็เดียทำไม่ทันนะคะ แล้วก็เดียไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกนะคะ เป็นกล้วยสีม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ที่ขายดีนะคะ ก็เดียทำล็อตไหนนะคะ มันก็แบบขายออกเร็วกว่าแบบอื่นทุกล็อตเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่แนะนำนะคะ เป็นกล้วยนะคะ ก็สโลนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่แนะนำเหมือนกันนะคะ จะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ก็อันนี้เดียทำเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะ สโลนะคะ สโลทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีเสียงลมนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าเดียปิดเสียงนะคะ แล้วก็มาพากย์เสียงไว้ทีหลังนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์นี้มันอัดแล้วเสียงมันเบานะคะ แล้วใครที่สั่งไปนะ ก็จะได้แพ็กเกจเป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook นะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกันเลยนะ ก็อย่างต่อไปจะเป็นน้ำปั่นสตรอเบอรี่นะคะ หลอดจะเป็นสีฟ้านะ แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สโลนะคะ มีเสียงลมนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ กุชชี่ทำเองจะมีเสียงลมนะคะ ของเดียถ้าไม่มีเสียงลมมันจะบีบไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่เดียบอกว่านุ่มนะคะ มันจะไม่นุ่มเท่าของแท้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบทำเองนะคะ สโลนะคะ สนใจชิ้นไหนก็สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ อย่างต่อไปก็เป็น UFO โทรินะคะ อันนี้เดียคิดลายขึ้นมาเองนะคะ เป็นสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ คือแบบน่ารักมากเลยนะคะ สโลด้วยนะคะ อันนี้เนื้อออกจะแน่นหน่อยนะคะ ตรงด้านล่างก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ น่ารักด้วยนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมแทบทุกชิ้นนะคะ ก็ถ้าเดียลืมบอกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปังแมวน้ำนะคะ อันนี้คือเดียสอนทำแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ดูนะคะ แล้วก็อยากจะดูก็ไปดูได้เลยนะคะ นี่นะ สโลนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นนมเนยนะคะ ก็จะมีเสียงลมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือแบบกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นปังยาวไอบลูมนะคะ อันนี้คือแบบขรุขระมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นคล้ายๆเนื้อขนมปังเนาะ ก็สโลนะคะ สโลนะ สนใจชิ้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่อยู่นะคะ สนใจทักมาได้เลยจ้า อย่างต่อไปจะเป็นเมลอนโทรินะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ มันจริงๆมันจะเป็นแบบเล็กนะคะ แต่ว่าเดียลองทำชิ้นใหญ่นะ อันนี้คือแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเลยนะคะ น่าจะเป็นกลิ่นเผือกนะ ถ้าเดียจำไม่ผิดนะคะ หน้าโทริคือแบบแบ๊วมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะ สโลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังปอนแมวน้ำนะคะ เดียรีวิวแยกแล้วนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ชิ้นนี้คือแบบน่ารักมากเลยนะคะ แต่เนื้อแน่นนะคะ สโลนะ ก็ประมาณนี้นะคะ สโลนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้จะมีลายเส้นด้วยนะคะ เขียนว่า DN Squishy Homemade นะคะ ตามชื่อ channel ของเดียนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็รีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กคิตตี้นะคะ เป็นเค้กสีฟ้านะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเป็นจุดๆสีขาวนะคะ เหมือนกับว่าเป็นไอซิ่งนะคะ ก็เนื้อแน่นนะชิ้นนี้ แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่นะคะ เกือบเท่าปังเมลอนเลยนะคะ เนื้อแน่นนะ สโลนะคะ ต่อไปก็เป็นเค้กหมี่ไอบลูมนะคะ เป็นสีขาวนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็มีเสียงลมด้วยนะคะ นี่นะ ก็เป็นสีขาวนะคะ มันจะมีทั้งหมด4สีนะคะ เป็นสีขาว สีเหลือง สีน้ำตาล แล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้เดียทำเป็นสีขาวนะ นี่นะคะ สนใจชิ้นไหนก็ทักมาเลยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นล็อตใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็รีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ ก็คลิปนี้เดียไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย